ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องค่ะพี่น้อง
อืมสวัสดีสวัสดีสวัสดี
มื้อนี้ มื้อนี้เอ่อมื้อนี้คุณยายคำปุ่นเพิ่นฝันได้ต่องวดเมื่อคืนนี่นะคะเพิ่นฝันงวดวังหนึ่งหันเพิ่นบ่ได้ฝันค่ะพี่น้องเพิ่นบ่ได้ฝันเพิ่นก็เลยบ่ได้มาบอก
เออ
มื้อนี้เพิ่นย่างมาบอกด้วยตัวเองเลยค่ะ
มันมาหกโมงเลยตัวนี้
เพิ่นฝัน นะคะเพิ่นฝัน ฝันแล้วก็ตีเอานี่แหละค่ะคุณยายคำปุ่นเพิ่นเคยตีคิ้วตีแม่นนะคะพี่น้องก็เลยย่างมาบอกลูกบอกหลานพอดีนะคะมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน
เดียวเลย วันหยัง
มื้อนี้เป็นวันที่ที่สี่เนาะค่ะเนาะ
วันที่สี่
ที่สี่พฤศจิกายนนะคะมื้อนี้อ่าจะเป็นตัวใดนะคะเฮาจะตีได้ตัวใดคุณยายคำปุ่นจะได้ตัวใดกะมาไปตามกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีสวัสดี สวัสดี
สวัสดีคุณยายคำปุ่นนะคะงวดวังหันฝันใดบ่งวดวังหัน
บัวนี่ละงวดนี่ละฝันตีสี่ตีห้าเนี่ย
โอ้
จะนอนบ่หลับละตี ตีแม่นคักเลยเลยลุกขึ้น
ก็ งวด งวดวังหันบ่ฝันจักเม็ดก็เลยบ่มาหาลูกหาหลานเลยแม่นบ่
แม่น
อืม
ยังว่ามางวดนี้นี่ลุกละตีห้าฝันได้ก็ลุกเอาเขียนไว้เลยเขียนเป็น
อืมย้าน ย้านลืมบ่
ย่านลืมตัว
คันฝันจั่งซี้คันบ่เขียนไว้ลืมบ่คุณยาย
ลืมย่านลืม เพราะว่าสวยมากมันสิลืม
อืม มันเคยเป็นแบบนั้น
มันเฮ็ดเป็นแบบนั้น
อืม
คนเฮาเนาะอายุหลายก็ย้านลืมตัว
อืม
ทางที่ดีก็ปีทางที่ดีก็คือเฝ้าไปเขียนไว้ใส่กระดาษเลยนั่นล่ะ
เออ คันว่าซั้นก็สิลืมซะว่าติ
เอ้ยลืมรองเท้ามีสายลายมีแต่แต่ว่าอันหนึ่งเอามาสวมไว้แล้วผูบักไงสวม
อ๋อ
สวมไว้เบิ่งก็น่าพอดีตีนบ่ปานนะสวมเลย
งวดนี้งวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนเนาะฝันบัดนี้
แม่นแม่น
เอาสอนเลยค่ะ
อืม
สอนความฝันให้ เอฟ ซี ฟังเลยบัด
อืม นี่ล่ะฝันว่าได้ไปเอารองเท้านี่ล่ะ
อืม
เห็นรองเท้าอยู่บัดนี้ก็ไปเก็บเอา เก็บเอา เก็บมากองไว้ เก็บมากองไว้บัดบัดกองบัดคู่สุดท้ายมันเป็นของรองเท้าเด็กน้อยใส่หลายมันก็น่ากูสิเอาไปลูกให้หลานก็น่า
จ้ะ
เลยเอามากองไว้แล้วก็มาเก็บ
อืม
เก็บเรียนกันไว้สวมกันไว้สวมกันไว้เป็นคู่ไผคู่มันแหม
จ้ะ
นั่นล่ะก็เลยบัดนี้มันก็น่ารองเท้าก็เก่าอยู่แล้วกูตีกันนะหลับตาดิ
อืม จ้ะ
หลับตาอันนิมิตปะเถาะว่าเว่าง่ายๆนิมิต
ค่ะ
ก็เรียกว่าตีว่าเก้าห้า เก้าห้าห้าเก้าเก้าห้าห้าเก้าบัดนี้ก็เลยมาห้อยเด็กน้อยผู้เด็กน้อยผู้ชายเป็นบ่าวน้อยล่ะผู้ชายก็น้ำหกเลยว่าจั่งซี้เลยมาตีว่าหกเก้าห้าหกเก้าห้าห้าเก้าหกกลับไปจั่งซี้ล่ะก็เลยว่าผู้หญิงอีกบัดนี้ก็เลยซื้อตีว่าหกสี่เก้าเก้าสี่หกเลยว่าจั่งซี้ดอกเขียนไว้โลดอืมนั่นล่ะนี่ล่ะ
อืม ตีไปเลขสามตัว
เลขสามตัว
สองหาง
เออ
อืม
บาทบาทบาทนี้เลยมาตีว่าเก้าเก้าห้าบาทนี้เอาเลขสองตัวเด้บาทนี้มันมาอย่างอีแหลมหน่อย
อืม อืม
ตีไว้บาทนี้เก้าห้าห้าเก้านั่นล่ะเอาเอาเอาห้าเก้านำเนี่ยบัดกลับผู้หญิงน้ำสี่นั่นบ่
อืม จ้า
นั่นล่ะก็เลือกมาใส่หกสี่เก้านั่นล่ะ
อืม
บาทนี้ไงก็สิเอาว่าเด็กน้อยนั่นเด็กเด็กน้อยผู้หญิงก็เลยมาตีว่าหนึ่งสี่เก้าสามโตเด็กน้อยผู้หญิงดี
อื ม ตีอีกหนึ่งสี่เก้า
แม่นแต่เบิ่งมันสิเข้าเป้าบ่คันเข้าเป้านี่แจ๋วเลยก็
อืม เด็กน้อยผู้หญิงเอามาให้บ่
เด็กน้อยผู้หญิงติเขาก็สิมาเอารองเท้านำล่ะ
อืม
เขาบ่ทันได้บายแต่ว่า
จ้า
ยายนี่สวมสวมเป็นคู่เป็นคู่ไว้ให้เขา
อืม
คิดว่าสิเอามาบ้านให้หลานนำนั่นล่ะ
มันก็สิแยกแยะให้
อืมแยกโลด
คุณยายตี
นั่นล่ะอันนี้เลขหกแม่นบ่
เออ หกเก้า เพราะว่ามันคุณยายตีหกเก้าห้าเนาะ
อืมเอาอันนี้นำแน่เด็กน้อยเนี่ย
อืมก็สี่เก้ากับสิบสี่
อืมเอาหนึ่งหนึ่งเออเอาหนึ่งหนึ่งเอาหนึ่งหนึ่งหานำแน่นี่เด็กน้อย
แม่นบ่ มันสิหลายตัวไป
เออมันก็บ่แน่เดะ
คุณยายเอาเอาเอาจั่งสี่ล่ะ
อืมก็สิเสียดายเด้อล่ะ
หื
หนึ่งหนึ่งหาเสียดายเด้อ
หนึ่งหนึ่งหานำติ
เออเด็กน้อยแม่เนาะ
<laughs>
เขานั่งอยู่สองคนแหม
หนึ่งหนึ่งห้าเอาเอาตามคุณยายล่ะอืมจังบ่ค่าใจ
หนึ่งหนึ่งหา นั่นล่ะนั่นล่ะห้ามันถือไปป๊า ดที่โซ่เพิ่นสิว่าเด้อ
คันมันมันถือมันก็อยู่ในนี้เนาะค่ะเนาะ
อืมอืมมาเบิ่งเป๊กเลยว่าเถาะ
<coughs>
นี่ล่ะยายเขียนไว้มีเท่านี้หนึ่งเดิห่านี่หมดแล้ว
อืม อืม
แต่ว่ายายก็สิมาตีมาเอาเอาเอาอั่นคันซื้อเด้นี่คันซื้อ
อืม อากะสิสี่เก้า
อืมสี่เก้ากับเก้า
คันซื้อสองตัว
คันเก้าหกแล้วก็สิกลับเด้อ
เก้าหกก็เออมันก็อยู่ในตัวนี้อยู่
อืมนั่นล่ะมันอยู่ในโลกนี้
กับหนึ่งสี่กับหนึ่งห้า
เออนั่นล่ะหนึ่งสี่มันมาอยู่เด้อ
เออหนึ่งสี่
อืม
หนึ่งห้าเพราะว่าเด็กน้อยเห็นบ่
อืม อืม ถ้าเบิ่งเลขสิมาจั่งซี้ล่ะบาด
เออ นี่ล่ะ
ก็เท่านี้เด้หั้นนี่
อืม เด็กน้อย
อืม เด็กน้อย เลขงามขนาดนี้เลย
อืม มันวนเวียนอยู่ในนี่คันแม่นนะนั่นเนาะ
มันวนเวียนมัน อืมแต่ว่าจักสิศูนย์นี่บ่มาดอกศูนย์บ่ทันเห็นมันมีแต่จังซี่ล่ะหนึ่งหาจั่งซี้ล่ะ
เด็กน้อยนั่งเฮี้ยงกันว่าติ
อืม
หนึ่งหนึ่งบ่นำบ่คันให้จั่งใด
ก็แล้วแต่เด้อเอาก็เอาตัวเอาใส่โลดให้มันงามมันสิเป๊ะเด้
อืม อืมเพราะว่ามันอยู่กับหนึ่งหนึ่งห้าอืม
เออนั่นๆเออแม่น
เอาก็สิมีแค่นี้
เนาะอืม
เออคันมันออกอยู่ในนี่ก็
แจ๋วเลยล่ะ
ตัดเอาเด้อพี่น้อง
อืม
มันมันเพราะว่ามันจะเป็นเลขสามตัวสามหาง
แม่น ห่าลูกหลาน
หันหันคาเทียตัดให้บ่เบิด
อืม
คันมันออกอยู่ในนี่ซับอยู่ในนี่ก็แปลว่ามันออก
แม่น
อืม
ถ้าเพิ่นถ้าถ้ามันออกในไอ้ปอกับหมอรุดเห็นมันสิตบมืออ้าเพิ่นสิว่าป๊าดยายต้องมาบอกเลขถูกแม่นแท้งวดนี้เพิ่นสิว่า
อืม อืม เอาตามคุณยายตี
เนี่ย
เพราะว่าคุณยายเคยตีแม่นอยู่
แม่น
อืม
แต่ว่าเก่ามันมาแล้วหมดแล้วเด้อบาดนี้
เอ่อ คือความฝัน
อืม
ฝัน
นั่นล่ะ
ว่า
อืม
มีเด็กน้อย เอาทวนอีกแน่มีเด็กน้อย
อืม มีเด็กน้อยแล้วก็รองเท้านี่ล่ะ
มีเด็กน้อยเอารองเท้ามาให้หรือจั่งใด
เด็กน้อยมันถ้ามาเอารองเท้านำยาย
โอ้ มันถามมาเอารองเท้านำยาย
แม่น
อืมยายได้รองเท้ามาแม่นบ่
เรารองเท้ามากองจุ่มกึมอยู่ก็เลยแจกให้หลาน้เด็กน้อยนำ
โอ ได้ได้มาเฮียนเหรอได้มาใส่คุณยาย
สิมากองอยู่เรือนอยู่เป็นแจอยู่ทางเข้าเรือน
อืม ติ
อืม
เอาเลขบ้านยายดิมันบ่ออกเลขบ้านซะ
นั่นล่ะ มันก็สิออก มันก็สิออกหนึ่งหนึ่งเจ็ด
หึ เลขบ้านยาย
<laughs> นั่นแล้ว บ้านหลังนั้นก็เจ็ดเลขเจ็ดอยู่แล้วแหม
มีเจ็ดตัวเดียว
แม่น
อืม
บ้านหลังยายพี่ก็ หนึ่งหนึ่งเจ็ด
อืม
แต่ว่าหนึ่งคูณใส่ลาย
หนึ่งหนึ่งก็เอาแล้วล่ะล่ะ
อืม
แต่ว่าเลขบ้านนะ
แต่ว่า เลขบ้านเลขเจ็ดบ่มี
มันเจ็ดตัวเดียวก็เลยบ่มีตัวใส่คันบ่เอาเก้าใส่
เนี่ย
รองเท้ามันก็เก้า
นี่แหละมันสิออกพี่
เอาเก้าเจ็ดเท่าแล้วคุณยายเลขบ้านยาย
ลองเบิ่งกันแล้วเอาไก่มาแต่ไส
คาเทียมากวางอยู่เฮียนคาเทียมันเป็นเลขบ้านเห็นได
อืมตามใจ เอาไก่เฮาคือมาทั่วแท้
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียว
เจ็ดตัวเดียวเลยเอาเก้ามาใส่เด้อพี่น้องเอ้ย
จ้า นี่
มันเคยออกนะ
นี่มันเคยนี่
เลขบ้านนะ
ได้ยินบ่มันสิออก
จ้ากลับหัวให้เพิ่นกลับหัวเอาเด้อ
เออ
เก้ากับหกก็เป็นตัวเดียวกันอยู่แล้วล่ะ
เออนั่นแน่มันคักบ่ล่ะ
อืม นี่ล่ะก็เลยเอาเลขบ้านยายมันเคยออกนะเก้าเจ็ด่นะตอนนั้นนะ
แม น อืม
เขาเอาปลามาให้คุณยายแม่นบ่เขาเอาปลามาให้คุณยาย
แม่น อืม
คุณยายว่า เลขบ้าน เจ็ดตัวเดียวก็เลยเอาเก้าใส่งวดนั้นมันก็เลยออกเก้าเจ็ดให้เจ็ดเก้านะแหมช่วงนั้นแหมนั่นล่ะ
แม่น
ก็เลยว่าเอาบ้านเลขที่ยายไว้คือเก่าบ้านเลขที่เจ็ด
มันสิ มันสิมาออก
รองเท้ามันก็เก้าคุณยายก็เก้าก็เลยเอาเก้าใส่
อืม อืม บอกเขา
กลับหัวกลับหางเอาพี่น้องก็คือหกเจ็ดนำเด้อ
อืม อืมเท่านี้ล่ะ
อืมนี่ล่ะ แต่ว่าเลขคุณยาย
ไปใส่เขาแน่เด้อ
เพิ่นตีเอาเนาะค่ะเนาะ
ขึ้นห้วยหวนล่ะ
อ่ะ
อืม
ก็
เท่านี้ล่ะเด้อฮะนี่เด้อ
มีคนเอารองเท้ามาให้เพิ่นแล้วก็มีเด็กน้อยสิมาเอานำเพิ่นนะคะ
อืม อืม
คุณยายก็ตีหกเก้าห้า
อืม
หกสี่เก้า
อืม
แล้วก็หนึ่งสี่เก้าค่ะพี่น้อง
อืม
ก็แยกแยะออกให้กับเก้าห้านะคะแล้วก็หนึ่งหนึ่งห้านำเพิ่นว่าคุณเขานั่งเฮี้ยงกันอยู่เด็กน้อยนั่งเฮี้ยงกัน
อืม
ก็เลยเอาหนึ่งหนึ่งห้านำค่ะพี่น้องแยกแยะให้ก็ได้เก้าห้าหกเก้าสี่เก้านะคะหนึ่งห้าก็เป็นหลายตัวแน่กะมักกะจัดขัดกะพานเด้อค่ะพี่น้องหนึ่งสี่หนึ่งหนึ่งนะคะบัดนี้ก็เลยว่าบ้านเลขที่ของคุณยาย
อืม
ก็เลยอ่ามันเคยออกมีคนเอาของมาให้จังซี่เคยออกก็เลยบ้านเลขที่เพิ่นเจ็ดก็เลยเอาเก้าใส่นะคะก็เลยเป็นเก้าเจ็ดนะคะพี่น้องเอาก็ขอให้โชคให้หมานนำคุณยายคำปุ่นในงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนหกเจ็ดนะคะ
อืม อืม
โชคโชคหมานหมานนะคะ
ให้โชคให้มานเด้อ
อ่ะขอขอบคุณคุณยายเด้อบาดนี้เด้อ
อืมขอบคุณอืมขอบคุณหลายๆอืมให้โชคให้ลาภเด้
ขอบคุณคุณยาย เออสาธุค่ะสาธุ
อให้ผู้ขาได้มีเงินมีคำ
เออ เอาผู้ใดถือนำกะจังเป็นกำลังใจให้กับคุณยายนะคะ
อย่างลำบาก เฒ่ามากกะย่าง อืม เฒ่ามาให้ย่างงอมเงาะงอมเงาะไปยากมายากถือไม้คัดเฒ่าพุ่นเด้อ
อืม <laughs> ขอคนละไลค์คนละแชร์ให้กับคุณยายคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง
อืม
เป็นกำลังแรงใจให้กันนะคะเฮาเสนอเป็นแค่แนวทางนะคะเป็นแนวทางสื่อฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเฮาเท่านั้นค่ะคลิปนี้ก็ขอบคุณกับการรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะคลิปนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ